OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มาเทียบค่าพลังเควิน เดบรอยนะครับผม ตัวล่าสุดจะเป็นเอ่ออยู่ใน National Worldwide นะ Worldwide นะ มีเดบรอยที่ stat น่าจะเจียมสุดในแพ็คนั้นนะครับผม มาเทียบกับตัวที่ดีที่สุดอย่างตัว booster สีเขียวนะ ส่วนตัวนะ ส่วนตัวยกให้ booster สีเขียวดีสุดแหละนะ เก้าสิบเจ็ด รวม boost อีกก็ไปไกลอยู่นะครับผม โอเค ส่วนตัวล่าสุดไม่มี boost แต่ stat ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับผม ไป เวลตันหนึ่งร้อยหนึ่งเหมือนกันนะ เวลตันหนึ่งร้อยหนึ่งอันนี้คือไม่รวม boost นะครับผมหนึ่งร้อยหนึ่งโอ้โห ถ้าไม่ติด boost เนี่ย อืไม่ติด boost ตัวใหม่เนี่ยดูดีนะ ตัวใหม่ก็ดูดีนะ นะ ตัวใหม่ก็ดูดีนะ นะครับผม ดีไม่ดีดีกว่าตัว feature เขียวอะนะแต่ถ้าติด boost ปุ๊บ โอ้โห โอ้โห การจ่ายบอลของ feature เขียวคือ โคตรเทพ โคตรเทพนะเกมรุกเท่ากัน ครองบอลทั้งหมดเนี่ย สู้ตัวล่าสุดไม่ได้ ตัวล่าสุดครองบอลดีกว่าแบบ ถ้าสามอันรวมกันก็สิบเอ็ดอะนะดีดีดีกว่าทั้งสามอันเลยทั้ง ball control เลี้ยงบอลและบอลกับตัว แต่จ่ายบอลเนี่ยสู้ feature เขียวไม่ได้ ถามว่าขาดไหมก็ถือว่าขาดพอสมควร โดยเฉพาะเปิดบอลนะจาก เก้าสิบห้า มาร้อยเนี่ยโอ้โหขาดอยู่นะนะแล้วก็ตัวตัวเก่าเนี่ย จบสกอร์ดีกว่า อืแสดงว่ามันได้คนละแบบแหละ มันได้คนละแบบแหละ แต่ข้อเสียของของตัว feature เขียวคือถ้าฟอร์มไม่ A เนี่ย boost ก็จะไม่เต็มที่นะครับผมแต่แต่ข้อดีของตัวร้อยหนึ่งเนี่ย ไม่ต้องรอ boost นะครับผมไม่ต้องรอ boost คือหนึ่งร้อยหนึ่งเลยนะตัวล่าสุดก็คือไม่ต้องรอ boost ลงได้เลยนะครับผมนะถ้าติด boost ก็คือ feature เขียวเด็ดอยู่นะนะเด็ดอยู่นะ โอเค ตัวใหม่ได้ได้ครองบอลนะตัวเก่าได้จ่ายบอลได้จบสกอร์ที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ได้ความโค้งที่ดี พวกเกมรับขอไม่พูดแล้วกัน aggression นิดหน่อยได้อยู่ โอเคบวกสี่พลังการยิงเท่ากัน ตัวใหม่ได้ speed ต้น ได้ balance นะครับผมตัวเก่าได้แข็งแกร่ง อืก็ออกแนวไปคนละทางเหมือนนะ ออกแนวไปคนละทางนะนะครับผมออกแนวคนละทางนะตัวใหม่เนี่ยเน้นครองบอลเป็นหลัก ตัวเก่าเนี่ยเน้นจ่ายเน้นยิงนะครับผม เน้นจ่ายเน้นยิงนะแต่ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยคือมันก็ดีทั้งคู่นะ ดีทั้งคู่แต่แต่ตัวใหม่เนี่ยครองบอลดีกว่านะฮะตัวตัวเก่าเนี่ยจ่ายบอลแล้วก็ยิงดีกว่า ความโค้งดีกว่า ดีคนละแบบป่ะ ดีคนละแบบ นะดีคนละแบบแต่ถ้าส่วนตัวถ้าให้เลือกใช้เหรอ อืม ถ้าส่วนตัวให้เลือกใช้เหรอ อืมผมว่า ตัวเก่านะส่วนตัวถ้าผมเลือกเลือกใช้นะผมใช้ตัวเก่าแต่ถ้าไม่ติด boost เนี่ย ถ้าไม่ติด boost นะ ถ้าไม่ติด boost นะ ผมใช้ตัวใหม่ <laughs> จริงๆถ้าไม่ติด boost ผมใช้ตัวใหม่ นะผมใช้ตัวใหม่เพราะว่า ถ้าไม่ติด boost เนี่ยตัวใหม่จะได้ ส่งสั้นมาหนึ่งคือบวกส่งสั้นหนึ่งคือดีส่งสั้นดีกว่าถ้าติด boost ปุ๊บส่งสั้นลบสอง นะโอเคถ้าไม่ติด boost เนี่ย ตัวใหม่น่าเล่นกว่าเพราะว่าครองบอลดีกว่าส่งสั้นดีกว่าอาจจะเสียจบสกอร์ให้ตัวตัวเก่าแค่นั้นเองนะแล้วก็ความโค้งเท่ากันนะความโค้งเท่ากันได้พลังการยิงมาอีกโอ้โห ถ้าไม่ติด boost ตัวล่าสุดคือตัวที่ดีที่สุดแหละผมว่านะแต่มันติดตรง booster นี่แหละ ฟีเจอร์เขียวได้ booster มันเลยแบบเชี่ยโดดไปอีกนะครับผม แล้วก็จะมี booster ตัวหนึ่งคือฟีเจอร์ม่วงนะครับผมฟีเจอร์ม่วงเวอร์ชันนี้ นะติด boost เหมือนกันตัวนี้ ติด boost เหมือนกันนะติด boost เหมือนกันหนึ่งร้อยสองเหมือนกันนะครับผมหนึ่งร้อยสองเหมือนกันฟีเจอร์ม่วง ติด boost เขียวเกมรุกดีกว่านะครับผมตัวฟีเจอร์ม่วงดีกว่าก็คือเกมรุก ball control นะครับผมอันนี้ติด boost เลยนะถ้าไม่ติด boost อะ ว้าว เอาติด boost ก่อน นะเกมรุก ball control ได้เสียเลี้ยงบอลนะครับผมตัวใหม่ได้เลี้ยงบอลได้เปิดบอลนะครองบอลถือว่าสูสี เพราะว่าลบ ball control สองก็จริงแต่ได้เลี้ยงบอลตั้งบวกเจ็ดเลยนะนะตั้งบวกเจ็ดเลยนะแล้วได้เปิดบอลอีกนะแต่จบสกอร์สู้พวกฟีเจอร์ไม่ได้นะพวกฟีเจอร์เขียวฟีเจอร์ม่วงไม่ได้อยู่แล้วนะ แต่มันก็โอ้โห อันนี้ดูยากเหมือนกันอันนี้ค่อนข้างสูสีกันนะอันนี้ค่อนข้างสูสีกันอันนี้ขนาดรวม boost ได้ร้อยสองนะ แต่ตัวใหม่จะได้เอ่อ speed ต้นกับ balance นะครับผมส่วนตัวเก่าเนี่ย เอ่อได้แข็งแกร่ง ได้พลังการยิง ได้ aggression อืมได้จบสกอร์หลักๆนะ หลักๆนะถ้าตัวเก่าเนี่ยถ้าเทียบสองเวอร์ชันเนี้ยหลักๆก็จะได้เกมรุกที่ดีกว่า ball control จบสกอร์หลักๆนะแล้วก็ได้พลังการยิงนิดหน่อยแค่นั้นเองที่เหลือมันเป็นสีส้มสีแดงไม่ค่อยเท่าไหร่นะส่วนตัวส่วนตัวใหม่เนี่ยได้เลี้ยงบอลได้ได้เปิดบอลนะได้ speed ต้นได้ balance ถือว่าสูสีนะสองเวอร์ชันนี้สองเวอร์ชันนี้สูสีนะสองเวอร์ชันนี้สูสีเลยนะครับผมนะถ้าไม่ติด boost ล่ะ น่าน่าจะจบนะถ้าไม่ติด boost ถ้าไม่ติด boost น่าจะจบนะนะโอเคถ้าไม่ติด boost เนี่ยเกมรุกก็ถือว่ายังสู้ตัวเก่าไม่ได้แต่ครองบอลเนี่ย ดีกว่าและดีกว่าทั้งหมดเลยนะครับผมก็ได้เปิดบอลที่ดีกว่าจบสกอร์เนี่ยก็จากลบแปดเป็นลบห้า นะครับผมแล้วก็ได้พลังการยิงกลับมานะได้พลังการยิงกลับมาโอ้โหแสดงว่า แสดงว่า ตัวใหม่ดีกว่า ถ้าไม่ติด boost เนี่ย ตัวใหม่ดีกว่าเลย เหมือนเหมือนเวอร์ชันเวอร์ชันฟีเจอร์เขียวเลยนะแต่พอติด boost ของเวอร์ชันฟีเจอร์ม่วงเนี่ยเอาจริงมันสูสี มันสูสีกับตัวร้อยหนึ่งนะนะต่างจากฟีเจอร์เขียวนะที่พอติด boost ปุ๊บ stat มันค่อนข้างโดดเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยมันสูสีอยู่นะ พอสูสีอยู่ แต่ถ้าติด boost ปุ๊บ stat แม่งโดดทุกอย่างคือคนละโลกกันเลยนะครับ คือเหมือนมัน boost ตรงจุดอะนะเหมือน boost ตรงจุดมากสำหรับฟีเจอร์เขียว โอเค ก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะสำหรับเทียบค่าพลังนะเควินเดอบรอยนะครับผมตัวล่าสุดก็ดี ดีเป็นดับสองก็ว่าได้ผมว่านะ ดีเป็นดับสองก็ว่าได้นะฮะโอเค ส่วนตัวที่ดีสุดก็ส่วนตัวผมนะ ยกให้ฟีเจอร์เขียวติด booster ดีสุดแล้วเอาจริงนะถ้าติด boost นะ ถ้าติด boost ถ้าไม่ติด boost เนี่ย ต้องยอมให้ตัวตัวล่าสุดจริงๆนะครับผมโอเคโอเค ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ คลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's